สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เป็นคลิปของชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นคลิปโดยรวมของชาวธาตุน้ำก็คือชาวราศีกรกฎมีน แล้วก็พิจิกนะคะ อันนี้คือดูตามแบบของไทยเรานะคะ สำหรับวันที่เราได้พิมพ์ไว้ข้างล่างแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นภาพดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ให้ดูเป็นแนวทางนะคะ สิ่งใดที่ดีก็ให้เก็บไว้ สิ่งใดที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งไปนะคะ และคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปของการบอกเล่านะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวก็คือเป็นคนชอบความรวดเร็วกระชับและฉับไวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ธาตุน้ำเป็นคนที่ชอบสร้างบุญ สร้างกุศล และการให้อภัยนะคะ มันขึ้นมาแบบนี้นะคะ คือใช้ธรรมะนำทาง แล้วก็หมายความว่า ถ้าพบคนที่ใช่แล้ว ก็ไม่แคล้วกันนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่มันก็ต้องจบกันไป เพื่อให้เราได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ ที่ผ่านมาความรักนี้เมื่อก่อนคุณเคยตามเขานะคะ รู้สึกเราจะไม่มีค่าเลยในสายตาเขา ทั้งที่เราทุ่มเท ทั้งที่เราดูแล และประคับประคองนะคะ คุณเป็นคนที่รัก และเมตตา ซื่อสัตย์กับเขา แล้วตอนนี้มันพัง ให้คุณดูแลใจตัวเอง พยายามอยู่ให้ได้ และรักตัวเองให้มากขึ้น แต่คุณก็พยายามที่จะปรับจูน ก็ต้องปรับเพื่อกันและกันนะคะ ไม่ใช่เราปรับอยู่ฝ่ายเดียว พยายามอยู่ฝ่ายเดียว เราจะรู้สึกเหนื่อย ตอนนี้เรารู้สึกไม่มีค่าเลยในสายตาเขา บางท่านรักเพศเดียวกันนะคะ เขาสามารถมีคนเติมเต็ม เขามีใครต่อใครได้มากมาย ไม่จำเป็นต้องมีคุณ แต่ทำไม ภาพของเขานั้น นั่งก้มหน้าเศร้า อย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เขาคิดถึงเรื่องราวเดิมๆ เรื่องราวเก่าๆ มีใครเยอะแยะเข้ามาในตัวเขานะคะ มาพูดคุย แต่หาคนที่รักจริง ซื่อสัตย์ การดูแลเอาใจใส่ที่ดี ที่ดูแล้วเหมือนคุณนั้นไม่มีเลย เขาอาจจะมีปัญหา ไปติดกับอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องการลงทุน แล้วก็มีเด็กอายุน้อยเข้ามาด้วย นี่อาจจะอยู่กันเป็นสถานะแฟน ความห่างไกลทำให้มีใครมาแทรกมาแทนในความสัมพันธ์ของคุณได้ด้วย ตรงนี้อาจจะเป็นบางท่านนะคะ เป็นความรักที่คุณเคยดูแลและให้ใจให้ความรู้สึกดีๆ บางคนก็ support เรื่องเงินทอง แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความเสียใจ และความเจ็บปวดกับความรักบางท่าน มันอาจจะไม่ใช่สามเศร้าก็ได้ เช่น เขาพูดตรงเกินไป ชอบเอาชนะในช่วงเวลาไม่ถนอมน้ำใจ ชอบเอาชนะ เราชอบเอาชนะด้วยกำลัง ด้วยคำพูด กับคนที่เรารัก เราไม่สามารถเติมเต็มได้ ไม่สามารถเติบโตได้ ความรักมันจะมีคนที่บางคนรู้สึกน้อยใจ รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกอยากออกมาจากความสัมพันธ์นี้ บางคนก็เจอในสภาวะที่เขาไม่ได้หยุดอยู่ที่เราคนเดียว ยังมองหาสิ่งใหม่ๆ จะมองหาความรักและความซื่อสัตย์กับเรา วางตัวดี รักเราเหมือนแม่พระพ่อพระเลย บางคนอยู่ในสถานะที่ฉันอยู่ตรงนี้ คนที่รักวางตัวดีซื่อสัตย์จริงใจกับคุณ ถึงแม้คุณจะดวงมีเสน่ห์หรือคุณยังเจ้าชู้ คุณก็ไปหาไม่เจอ ผู้อยู่ตรงนี้ที่รักและซื่อสัตย์กับเรา วางตัวดีกับเราเหมือนแม่พระพ่อพระเลย บางครั้งเหมือนธาตุน้ำคุณเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น มองเห็นความสำคัญของตัวเองมากขึ้น ทำให้เขาเทเรา เขาอยากไปก็ไปอยากมาก็มา เราไม่ใช่เป็นของใครที่เป็นของตาย ถูกไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นไปได้ด้วย หรือบางคนมันเป็นปัญหาเดิมๆเรื้อรังนะคะ คือเขาพูดตรงๆกับเรา แรงก่อนไม่ถนอมน้ำใจ พูดไม่คิดเอาแต่ใจอย่างนี้ คุณก็เจอมาแล้วนะคะ แล้วคุณก็เริ่มปล่อยวางแล้ว มาดูปัจจุบันนะ ดวงความรักของคุณ ที่คุณจะคบนะคะคนที่คุณจะคุยได้ด้วยนะคะ หรือคนที่เป็นประเด็นว่าเป็นยังไงบ้าง มันเหมือนจบไปแล้วแต่เขายัง กักความสัมพันธ์ไว้อยู่นะคะ คือ คำว่าห่างเหินหรือห่างกันหรือจบบางอย่าง แต่เขายัง กอดกันไว้ ใจลึกๆก็ยังอยากมาง้อคุณอยู่นะคะ เพราะว่าเขายังรักคุณอยู่ ยังมีใจให้ กับคุณอยู่ บางคนความสัมพันธ์อยู่ไกลกัน อยู่ห่างไกลกัน อยากได้โอกาสจากคุณนะคะ ถามว่า ยังรักคุณอยู่ไหม ก็ยังรักนะคะ ยังเฝ้ารอเฝ้า มองอยากหาโอกาส หาจังหวะ เพื่อเริ่มต้นใหม่ เพราะเรื่องอะไรเหรอคะ เขาอึดอัดหรือเครียด หรือคิดเยอะคิดมากเพราะเรื่องอะไร ยังไงก็เชื่อว่า สิ่งดีๆในตัวของชาวธาตุน้ำ ที่ดูแลเอาใจใส่ฟูมฟักรักเขา เนี่ยเขารู้ว่า เขายังรักอยู่นะคะ บางคนอาจจะ ไปลุ่มหลงอะไรกับบางสิ่งบางอย่าง เริ่มเกิดการเปรียบเทียบ เริ่มเกิดการ ชั่งใจข้อดีข้อเสียคือเรา ไม่น่าจะมา เราไม่น่าทำแบบนี้ ไม่น่าทำแบบนั้นกับคนเก่า คือคุณ เขาเริ่มเครียด เริ่มคิดมาก นึกถึงเรา นึกถึงคนที่เคย รักเราจากเขามาทำไม ดวงคุณ มีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้ามาด้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีภาระหน้าที่เยอะ เป็นพ่อม่าย ก็ได้หรือเจ้าของกิจการ เจอกันเพราะโชคชะตาหรือจากงาน บางคน เจอคนอายุน้อยกว่า บางคนเจอหัวหน้างาน เขาเป็นคนเก่ง มีความสามารถ คนคนนี้เป็นคนกระตือรือร้น กระฉับกระเฉง เขาอาจจะอยู่ในวงสังคมที่คุณไปบ่อยๆนะคะ หรืออาจ จะไปหาเพื่อนของเรา เพื่อนเราก็พาแฟน เพื่อนๆของเพื่อน ที่อยู่ในแวดวงนั้นมาด้วย เราอาจจะเจอคนที่ บ่อยๆ เมื่อก่อนเขาไม่โสดหรือเราไม่โสดก็ได้ หรือมีคนแอบส่องโซเชียลแอบดูคุณชอบคุณอยู่ในใจ หรือเป็นนักอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะคะ ทำงานเกี่ยวกับความสวยความงามแฟชั่น หรือได้อยู่ในองค์กรของคุณ ก็เป็นคนเก่งมีความสามารถได้ เป็นคนอายุน้อยกว่าได้ด้วย ถ้าไม่ได้เดินทางบ่อย ก็ได้คนคนนี้ เขาอาจจะ เคยพังมาเคยเสียใจมาด้วยนะ เขาอาจจะเป็น ราชการรัฐวิสาหกิจหรือนักวิชาการที่ชำนาญการได้ด้วยนะคะ หรือเกี่ยวกับราชการได้หมดนะคะ รัฐวิสาหกิจ หรือแม้แต่นิติศาสตร์ก็ได้ เกี่ยวกับผู้ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายก็ได้นะคะ มันชัดเจนนะคะ จะหน้าเด็กหรืออายุน้อยกว่าคุณ มีชื่อเสียงโดดเด่น โปรไฟล์ดี เช่นเขาอาจจะเป็นดาราเป็นนักร้อง หรือไม่ก็เป็นยูทูบเบอร์ หรือดาวมหาลัยอยู่ในวงสังคม นั้นเขาก็โดดเด่นนะคะตรงนี้ นี่น่าจะเจอ จากการเดินทางหรือทำงานเกี่ยวกับ รถนะคะ แล้วก็ คนอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ มีคนเดิมๆอย่างกลับเข้ามาเปลี่ยนแปลงหรือ รู้แล้วว่าถ้ามีการพูดตรงพูดแรงรู้แล้วว่าเขาจะปรับอะไรเพื่อคุณบ้าง แต่ถ้าคนมีประเด็นคิดว่าเขา ไปแล้วไปไม่สุดนะ ไปไม่ถึงเป้าหมาย คิดว่ามันไม่ใช่แล้ว เขาก็อยากกลับมานะคะ มาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพื่อคุณ แต่เขารู้แล้ว ว่า คุณเริ่มนิ่ง ถามว่าคุณยังคิดถึงไหม ก็คิดถึงนะคะ แต่มันเหมือนเราพอแล้ว เราไม่ตาม เขากำลังเปรียบเทียบและชั่งใจเหตุผลอะไรบางหลายๆอย่าง แต่ คิดถึงนะคะ เขาคิดถึงคุณ ขอพร อะไรไว้ด้วยนะคะ มาดู action กันบ้างนะความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรปักหลังนี้ ต้องการอะไรที่มันชัดเจนนะคะ ถ้ากลับมาต้องเคลียร์ ต้องพูดต้องคุย อาจจะ เอายังไงต้องชัดเจน เพราะว่าถ้าไม่ชัดเจนมันคือ คุณมีธงในใจแล้ว หรือ คุณพร้อมที่จะไปข้างหน้า มันพอแล้วนะคะมันเหนื่อยอะไรหลายๆอย่างมามาดูคนโสดนะ คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนที่รู้สึกว่าเรียนรู้กันไป แล้วมี คุยเรื่องคุณมีเรื่องพูดตัดสินใจด้วยกัน อาจจะมีใครกลับมาตัดสินใจ เลือกคุณ แต่คุณจะรู้สึกระแวงกลัวเรื่องราวที่ผ่านมา แล้วมัน มีแต่แผลนะคะ ตรงนี้ คุณไม่อยากอยู่ในความรักที่ ไม่ชัดเจน รักที่ เป็นสามเศร้าอะไรแบบนี้ คุณอยากเริ่มต้นใหม่ที่มีความสุขแน่นอน ไม่มีใคร อยากมีความทุกข์ มองว่า ดวงคุณมีเสน่ห์นะคะ คนเก่าก็ยังไม่ทิ้งคุณไป ยังมีเยื่อใยอยากกลับเข้ามา พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่างให้คุณเห็น แต่ว่าตัวคุณก็ โฟกัสเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องที่คุณจะทำ สำหรับ คนใหม่ถามว่า เป็นอย่างไรคุณก็จะคุยนะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึง ต้องดูเขาดูเรา ปรับตัวเข้าหากันได้ไหม เขาชัดเจนกับเรา เขาซื่อสัตย์กับเราไหมคือต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ เหมือนคุณคิดว่าหลุดแล้วแต่มีบางอย่าง บางคน อยากรื้อฟื้นเรื่องราวกับฝืนเรื่องราวเดิมๆนะคะแต่สุดท้ายไม่ว่าจะเป็นคนเก่า เขาต้องดีนะเขาต้องดีกว่าเราเพราะว่าเราเหนื่อยมาเยอะแล้วแต่ถ้า คุณเป็นคนใหม่ คุณก็จะเปิดใจนะแต่ เราขอ ใช้เวลานานตรงนี้มากกว่าคุณ คุณมีสติมากขึ้นดูแลตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น อยู่กับตัวเองสบายใจแต่ถ้าใคร ที่เข้ามาเขาต้องทำให้คุณเห็นความสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายดูแล้วให้ความรักให้ความซื่อสัตย์กับเราตรงนี้ แล้วคนเก่าก็เหมือนกันถ้าวนกลับมาเหมือนคุณพยายาม คือเมื่อวันเวลาผ่านไปเราเริ่มอยู่ได้ เขาสอนให้เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง สอนให้เราเรียนรู้ที่จะไปข้างหน้าได้โดยไม่มีเขาถ้าเขาไม่ใส่ใจเรา ไม่เห็นคุณค่าของเรานะคะบางคนก็ พยายามรื้อฟื้นกับคุณแต่เขาต้องทำให้คุณเห็นอย่างยิ่งยวดอย่างจริงจังนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟังกันนะคะ ถ้าชื่นชอบการดูแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ